ตอนนี้เฮากำลังสิพาทีมงานออกล่าหาแนวกิน เนื่องจากว่าออกมานอนนาหลายมื้อเสบียงที่ขนมาแต่บ้านก็เริ่มเบิดมื้อนี้เฮาสิพากันไปใส่
ไปใช้กุ้ง
ไปใส่กุ้ง
ใส่ไส้กุ้ง ไปใส่อยู่ไสล่ะไส้กุ้ง
มันเซ่
อยู่น้ำเซ เพราะว่าช่วงนี้น้ำเซมันขุ่นมันมีกุ้งฝอยกุ้งน้อยๆขึ้น ก็เลยว่าสิไปใส่ไส้เพื่อสิเอามาเฮ็ดแนวกินในมื้อต่อๆไป ไปเฮาย่างเดินจงกรมใส่เอาเด้อเกิบ
ไปใส่เลยเด้อ
ในอุปกรณ์สิไปจับกุ้งแล้ว อันนี้ก็คือไส้ เดี๋ยวสิพากันย่างลงไปอยู่แก่งน้ำเซ เพราะว่ากุ้งฝอยนี่มันสิขึ้นตามน้ำที่มันไหล เพราะฉะนั้นเราต้องไปใส่อยู่แก่ง ไปย่างฟ้าวค่ำแล้ว
มันยังเห็น
ครูไปใส่มดแดงมาหาเอาหน่อไม้มาต้ม
เจ้าแล้วทำไมนี่มันแรงมึง
ใส่หมดแดงเออเอากูมาใส่มันมาจังเอา
ก็ติดฟังมันวะเพราะทางน้ำ
เป็นตามีเห็ดเดี๋ยวเดี๋ยวมื้ออื่นสิพามาหล่อหาเห็ด อืมเพราะว่าปลามันซุ่มช่วงนี้เขาเจ้าก็ค่าลำหน้า ยังบ่ทันได้มีผู้ใดเข้ามาหาเห็ด
แล้วพังแรง
มื้ออื่นเจอกันว่า
อืมแล้วพังแรงเฮ้ย
เออระวังมันสิกัดเจ้า
อ้ามันงัดมันงัดผมเหนียวเฮ้ยมันกินมันกำลัง
ตอนนี้ก็มาฮอดน้ำเซบอนสิใส่ไส้กุ้งแล้ว อย่าลืมฮักเอาโคตรใหม่มา
เออผมมาเว้ยฮะฮะผมมาเว้ย
จิกไส้เด้อ ฮักเอามาฮักเอามา
หักเอามาหักเอามา
<laughs> ไปเบิ่งที่ว่ามันยังสอนท่วมนะเอามาเบิ่งใส่จังไดผู้ใดเคยใส่แน่นี่
ไป
ว้าวเอาใส่จังไดใส่อะ เอา
อ่ะไปไว้
เออหักมาหลายๆเด้อ
ฮะ ผมไม่ได้
เวลาใส่ไส้ต้องปินปากไส้ลงเบื้องน้ำที่มันไหลเพราะว่ากุ้งมันสิบืนเข้าจังซี่ มื้อเช้านี่ พ่อของใหญ่ มายามไส้แหละผู้ใหญ่เกือบเต็มคู่
เก๊กเก๊กเก๊ก
ก็เลยว่าสะออนก็เลยว่าเออใส่ลองขอไปใส่แหน่ <laughs> บ่ฮู้ว่าเฮาสิไหลหรือบ่ได้เนาะ
พอแล้วผมคน
เบิ่งคักเลยเบิ่งคักแล้วคนผูมาพี่
โอ้ยมันอยู่หนองจิ๊บมัน
เบิ่ง เงียบมัน
ดูนะหนูเองมันใช้มันก็ได้นะ
เออแมน
เอาวัดเลย เฮ้ยน้องไม่เอาหรอกเอาพี่นะมัน
ไปหาคนใหม่มาเด้อ
เอามั้ง
เด้งดีๆเด้ จิกดีๆ จิกดีๆมันไง
นี่นะฮะนี่หนู
คอยคอยคอย
นะนะ เอาพักเอาไปไม่ใช่เลย
ฮะอัน งัดในกล่องหันบ่ให้ กุ้งมัน ใจออกมามันเป็นวาง จิกดีๆ
มาที่นี่
มืออื่นรับรองว่ากุ้งเขาเต็มไส้แน่นอน <laughs> รับประกันบ่รับประกันบ่ บ่ได้เนี่ยรับประกัน
ไปไป
คอยเพิ่นว่าคันบ่มีกุ้งอยู่ในไส้เฮ็ดจังได
เฮ้ย
เจยเนาะ เอาไหลน้ำไปเลยบ่
มากิน
อือหันฮักมาเลยคนมาอยู่หั่น
ได้หนัก
สิได้ไหลน้ำไปเลยไหลนี่
มันเท่าไหร่ เอาแค่หนัก หนักหนักหนัก หนักเดียวไว้ต้องเดียวไว้นะ ให้มันเงื้อวะ
อ้าวอย่าให้มันเงือกไหน เกาะมัน
มันเงื้อ
เออยัดยัดเข้าไป
โอ้
อ่ะจิกแน่นๆ เวลาเขาใส่ไส้แล้วเขาต้องจิกทั้งกล่องไส้ให้มันแน่นๆเพราะว่าเขาวางลง
เอาไว้ไงนั่นน่ะ
ตามขอบหินมันก็จะเป็นจังซี่เพราะฉะนั้นเขาต้องจิกทั้งลุมไส้ให้มันแน่น คันจิกบ่แน่นกุ้งมันก็สิบ่เข้าไปในไส้มันก็สิลอดขึ้นไปจังซี่เนาะเพราะฉะนั้นต้องจิกแน่นๆ
นั่นนั่น
ไป อ่าโอเคแหละสำหรับการใส่ไส้เฮาก็ส่ำนี้แหละเดี๋ยวมื้ออื่นเช้าสิมายามมาลุ้นกันว่าสิได้หรือบ่
ตอนนี้เต็มใช่
เต็มไส้แน่นอนเนาะ
ตอนนี้
รับประกันบ่ว่าเต็มไส้
เต็ม
ผู้ใดรับประกันแน่ชี้มือขึ้นเบิ่ง
ไฟ ไม่
มั่นใจเด้อ
เรื่องเรื่อง
<laughs> เอาโอเคเจอกันมื้ออื่นเช้า
นั่นนี่เราไม่เอาเอามันไม่ใส่ น้ำมันมา เปียกเลยนะ น้ำมันมา น้ำตกปอ เรื่องรถ ใส่เราใส่บอกไป
เสือกรุดบ่
เออจะใส่เงี้ยจะใส่เงี้ย
โอ้น้ำมันมากเลยนี่
เอาดูด้วย อ๋อเอาดูได้ปะ
ฟังฟัง
เอาดู
อุ้ยใส่เสือกรุด
ลองดู
เออแกะออกให้ติเสือก
อยากแล้ว
อันนี้ เราไปยกไว้หน่อย ตอนนี้เฮาก็พากันมายามไส้เดี๋ยวมาลุ้นนำกันว่าสิไล่กุ้งหรือบ่
มา
อ่าหนึ่งสองสาม
สองสาม
นี่อู้อู้มันออกเลยนี่เพราะว่าน้ำมากโอ้ อู้ได้อยู่ โอ้จะเบิ่ง เบิ่ง
อืม
มันออก <laughs> เพราะว่าน้ำมันมากเมื่อวานนี้น้ำมันท่านขึ้นหลายปานนี้โอ้หลายเติบ ไปแล้วขึ้นไปทางนั้นไปสอบอยู่เพิ่ม อู้ ได้อยู่เด้อมันอยู่มันอยู่ อู้ ว้าว ไปขึ้น สอบไปท่องบอกพี่เฮีย
วันใส่บ่
<laughs> พอจะมันบ่
อะไรจะล่องกองไป แล้วใส่เต็มเลย
อยากสิบอกว่าไหลกุ้งบักหลายๆเลย <laughs> เกือบเต็มไส้วะ <laughs> เดี๋ยวสิถองลงให้เบิ่งเนาะว่าไหลหลายไหลหน่อยส่ำใดกุ้งมีแต่ตัวงามๆเต้นดองแดงดองแดงอยู่ โอ้ยเบิ่ง เอาสู
ผมลงหาคน
เบิ่ง เบิ่งเบิ่งเบิ่ง
อืม อะไร
อู้แบบหลายๆหนึ่ง <laughs> ขอลงขอลง นี่ อืม
มันเหมือนมันจะไม่ให้นี่
อันน้ำบ่ท่วมไส้นี่หลายกว่านี้อีก <laughs> อันนี้น้ำท่วมไส้เด้
มันเหี่ยมาเลยนะ
ยัง เอาพอแล้วเบิ่ง
พี่ มันเข้ามาผิวอะ
แม่นบ่เอาจักหน่อยจังดึงออก เอาคำสันไปเลย
เอามาเต้นของคนอะ
ได้หลายอยู่เด้อเดี๋ยวสิเอาให้เบิ่งอู้แต่สะอ่อน มีแต่ตัวงามๆใสๆใสๆเต้นดองแดงดองแดงอยู่ ถูกใจขนาดเด้ถ้าผู้ใดมากินกุ้งเต้นอย่าเบิ่ง บ่ได้มีอิหยังปนเลยมีแต่กุ้งสดๆอืม โตส่ำนี้พอดีกินเนอะมันน้อยๆอืมเนี่ย โอ้ยแต่สะอ่อน
คือตัวใหญ่เนาะตัวใหญ่ตัวใหญ่หลายสิบโล
อืมแม่น อ่าโอเคเดี๋ยวเราสิเมื่อจัดเมนูนะ <laughs> บ่รู้ว่าสิเฮ็ดเมนูหยังเดี๋ยวไปเจอกันอยู่เถียงนาจ้ะเบิ่งได้หลายอยู่ออนซอนเด้อ คันน้ำบ่ท่วมไส้นี่ได้หลายกว่านี้มื้อวานนี้เขาเจ้าได้เกือบเต็มคูเฮาได้ส่ำนี้ก็โอเคแล้ว <laughs>
ตัวอะไรได้แล้วก็ซองซอง
แม่นบ่อุ้ยสะออนเด้ หลังจากที่มาแต่ยามไส้เฮาก็สิมาจัดเมนู กุ้งเต้นจะเบิ่งกุ้งใหม่ๆสดๆจากแม่น้ำเซโดนเต้นดองแลงดองแดงอยู่ <laughs> เดี๋ยวสิมาเฮ็ดกุ้งเต้นให้ทีมงานกินแต่ว่ากินนี่มีแต่ทีมงานผู้ใหญ่เด้อทีมงานเด็กน้อยบ่ให้กินเนาะ <laughs> เดี๋ยวเราสิมาทำการปรุงเครื่องปรุงเฮาก็บ่มีหยังหลายหัวหอมบัว พริกป่นข้าวคั่วมะนาวแล้วก็พริกอ่อนซอย แล้วก็สิมีเป็นน้ำปลาแดกผสมกับน้ำปลา เดี๋ยวเราสิมาทำการปรุงเลยเนาะ ก่อนอื่นเบิดเราก็บีบมะนาวลงไปโอ้ย มันต้องส้มๆจักหน่อยอืม เวลาถือมะนาวส้มๆกุ้งมันก็สิเต้นลองแดงดองแดง <laughs> จากนั้นก็เอา ข้าวคั่วอันนี้คือข้าวคั่ว เอาลงไปเลย แล้วก็พริก จากนั้นเราก็สิปรุงรสด้วย น้ำปลาแดกผสมน้ำปลา โอ้ เข้มข้นขนาดเอาใส่มันเบิดซะ โอเค ว้าว อืมหอมข้าวคั่วหัวหอมบัวขนาด โอ้น้ำลายแตก <laughs> น้ำลายแตกฟากๆอืมโอ้ยหอม เอาเดี๋ยวเติมข้าวคั่วอีกก่อนบัดนี้โอเคใส่อืมโอ้หอมข้าวคั่วแล้วก็หัวหอมบัวขนาด อืมแต่ว่าสิบ่กินโซ่เด้อสิซิมให้เบิ่งจักคำหนึ่งพอให้รู้รสชาติว่าเป็นจั่งใดแล้วก็สิเอาไปให้ทีมงานอยู่เถียงนาเรากินนะ <laughs> เอาคำหนึ่งพอแล้วเพราะว่าบ่อยากกินของดิบ อ่ะเดี๋ยวซิมให้เบิ่งว่ารสชาติมันสิแซ่บส่ำใดโอ้ยอืมอ่ะเดี๋ยวสิเอาหมักพริกใส่หลายๆให้มันเผ็ดๆ พริกอ่อนเนี่ยอืมอ่า <laughs> อ่ะคำนี้เพื่อทุกคนก็แล้วกัน เดี๋ยวสิซิมให้เบิ่งกุ้งเต้นอืมอืมหวานแซ่บอืมถูกใจคนมักกุ้งเต้นบ่ <laughs> แต่ว่าเราซิมคำเดียวพอเนาะเอาโอเคสำหรับคลิปนี้เราก็สิได้ปิดไว้เพียงเท่านี้ สุดท้ายนี้ก็ขอบใจทุกคนที่เข้ามาเบิ่งคลิป เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนเนาะขอให้ทุกคนมีความสุขในการเบิ่งวิดีโอกันแล้วกัน บ๊ายบายไปแล้ว